สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พบกับพวกเราในรายการถามมาต่อไปครับ
ถามมาต่อไป
ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
เวลา อ่าครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามามาดูใหม่นะครับให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากด subscribe ไว้อ่าใช่ครับ
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา นะครับ ก็สำหรับ อ่าพวกคำถามที่เราจะมาถามตอบก็คือเรารวบรวมจาก
อ่า เรา
user หลาย ๆท่าน
user ใช่ใช่ครับ
นะครับ เข้ามาไว้ในรายการนี้แล้ว
ใช่
นะครับ
สำหรับคำถามวันนี้สนับสนุนโดย
ครับศูนย์ฝึกอบรมเดติครับ เป็นศูนย์ฝึกอบรมซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อ่าครับ
อบรมทางด้านเรื่องอุตสาหกรรมอ่ะ
ใช่
การเขียนแบบอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็งานสถาปนิกนะครับ
อ่า
ซึ่งถ้าสนใจสามารถดูรายละเอียดที่หน้าจอนะครับ
ติด
ต้องการแก้ไข Entry ใน SolidWorks Cam ทำอย่างไรครับพี่เอ็ม
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเลยนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือชิ้นงานที่เราจะทำการสร้างในส่วนตัว แคม นะครับอ่า
ครับ
ก็อันนี้ผมใช้ฟังก์ชัน
แคม
auto เลยนะครับ อ่า extract อ่า แล้วก็ generate นะครับ sim อ่า ก็ที่ต้องการแก้ไขนะครับ ในส่วนของ entire อ่า ผมเลือกที่ operation large นะครับ
ครับ
อ่า ผมดับเบิลคลิกเลย อ่า จากนั้นนะครับ ก็มาเลือกที่ feature option อ่า ตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่า entire ตรงนี้ อ่า
อ๋อ
ถ้าในส่วนของตัว ของเดิมอะครับ เนี่ยมันจะลงเป็นแบบเหมือนพังอะลงลงลงอย่างเดียวเลย อ่า แต่เนี้ยมันแบบ tool มันจะสึกไวอะไรเงี้ยครับอ่า
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนตรง method เนี่ยครับ อ่า เปลี่ยนนี้เป็น spiral อ่า ก็ลอง preview ดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ มันจะลงเป็นเนี่ยเหมือนก้นหอยอะครับ หมุนหมุนหมุนลงไปก็คือ
อืม
safety tool
มันจะเข้างานได้ดีขึ้น
อ่า ใช่ครับอ่า
ครับ
เนี่ย วิธีการก็เนี่ยครับ เรามาเปลี่ยนตรงนี้ อ่า หรือว่าเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบอื่นๆก็ได้ อ่าแต่ส่วนมากก็คือใช้เป็น
อืม
spiral ก็คือค่อยๆลง เป็นก้นหอยลงไปลงไปแล้วก็กัดกัดกัดลงไปเรื่อยๆครับ จนจบ
อ๋อ
อ่า
ก็เป็นการ save tool ได้นะครับ
ใช่ครับ อ่า ตรงนี้ อ่า เราลอง simulate ดูก็ได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมลองซิมอันนี้ดู ปุ๊บ ลองปรับ speed ลงหน่อยครับ เนี่ยครับ ก็คือจะกัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาลงก็ลงเป็นก้นหอยอะครับ อ่า เนี่ย คือปั่นๆลงไปก่อน คือไม่ลงทีเดียว ถ้าลงเดียวมันกระแทกอะครับ
อ่า
อ่าทูลมันจะ
ครับ
แตก อ่า เนี่ยครับ ลงไปเรื่อยๆ จนจบอะครับ อ่า ปุ๊บ อ่า แค่นี้เอง
ซอฟต์แวร์ดูใช้งานง่ายมาก
ใช่ครับ ก็ผมไม่ได้ทำเลยพี่แจ๊คเห็นไหมครับ คือใช้ auto อย่างเดียวเลย
อ่า
อ่า
auto แล้วก็มาปรับแต่ง toolpath
ใช่ใช่ครับ ตามที่เราต้องการนิดนึง
ครับผม
อ่า ครับ
นะอันนี้เป็นคำถาม
อ่า
ก็คุยงานก็ถามกันมา
ใช่ครับอ่าอยากรู้ว่าแก้ไงแก้ได้ไหมอ่าประมาณนี้ครับสามารถทำได้นะ
นะครับ อืม เป็นปรับแต่ง option นะครับ
ใช่ครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเรา
ในรายการถามมาตอบไปนะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
จันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า นี่ครับ